ทำไมจึงจำอดีตชาติไม่ได้ ถาม ทำไมคนเราถึงต้องถูกกำหนดให้จำอดีตชาติไม่ได้ ตอบ ธรรมชาติไม่ได้ใจดีหรือใจร้าย ธรรมชาติไม่มีความรู้สึกนึกคิดเห็นใจหรืออยากลงโทษใคร ธรรมชาติคือเหตุผล และคุณเองก็คือผลที่ไหลมาแต่เหตุ พูดง่ายๆ คือตัวคุณนั่นเอง คือธรรมชาติ ตัวคุณนั่นเองที่เป็นเหตุผลว่าทำไมอะไรต่างๆ และหากสมมุติว่าธรรมชาติเขาแยกตัวเป็นต่างหากจากคุณ ถ้าธรรมชาติเขาตามใจคุณ ทำให้คุณจำความในอดีตชาติได้ คุณก็คงถามอีกว่า ทำไมไม่กำหนดให้คุณทำดีอย่างเดียว จะได้มีแต่ความสุขไม่มีทุกข์เลย คนเราให้เท่าไหร่ไม่เคยพอ ถ้าคุณขอข้อนี้ได้ข้อหนึ่ง ต่อไปก็คงขอข้ออื่นอีก ลองอย่างดูเข้าไปในธรรมชาติของตัวเอง คุณจะเห็นความทนไม่ได้ของใจ หากถูกกระทบด้วยสิ่งเดิมๆ ซ้ำเข้าที่ร่องหูร่องตาเดิมๆ จะเกิดการทับถมจนเบื่อหนักเกินทน เพราะความเบื่อเกิดขึ้นจากการต้องรับรู้อะไรซ้ำๆ โดยปราศจากความหลากหลาย หากไม่มีวิธีทำลายความเบื่อด้วยการเปลี่ยนเครื่องกระตุ้นจิตใจใหม่ๆ ทุกคนจะอยากหลุดพ้นจากความมีความเป็น แล้วเข้าสู่นิพพานกันหมด พูดให้สั้นที่สุด เหตุผลหลักที่ต้องจำไม่ได้ ก็เพื่อป้องกันการอยากหลบหนีออกจากคุกแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง นอกเหนือไปจากนั้น การที่เราถูกวิบากกรรมสมมุติให้เป็นนั่นเป็นนี่ชั่วคราว ก็เพื่อเสวยผลดีร้ายจากอดีตกรรมชุดหนึ่ง หากเสวยกรรมครบชุดแล้วยังไม่ลืม ก็แปลว่ายังเสวยกรรมไม่หมดจริง ณ ที่เกิดที่จำอดีตชาติได้ ส่วนใหญ่เป็นสถานที่เสวยบุญถ่ายเดียว เช่นสวรรค์ หรือเสวยบาปถ่ายเดียว เช่นนรก ธรรมชาติในคุณจะระลึกได้ เพื่อเห็นให้ชัดว่าผลของบุญช่างวิจิตรน่าชื่นชมอย่างนี้ หรือเพื่อเห็นให้ชัดว่าผลของบาปช่างโหดร้ายน่าสะพรึงกลัวปานนี้ ส่วนที่เกิดที่จำอดีตชาติไม่ได้ อย่างเช่นมนุษยภูมินี้ จะเป็นสถานที่ล้างไพ่ มาดูใจกันใหม่ว่าคุณจะเอาอย่างไร รักษาความดีให้เหมือนเกลือรักษาความเค็ม หรือได้ดีเข้าหน่อย แล้วเหลิงเข้ารกเข้าพงกันแน่ ธรรมชาติก็คงอยากดูซิว่า ถ้าไม่รู้อะไรเลย คนคนหนึ่งจะซัดเซพเนจรขึ้นสูง หรือลงต่ำสักแค่ไหน ภพมนุษย์มีความพิสดารพันลึก ระยะเวลาเก้าเดือน ที่ฝันวกวนมืดมืดมนมนอยู่ในท้องแม่นั้น นานพอจะลบทุกสิ่งทิ้งทั้งหมด ลองคิดดูว่าหลับฝันไปคืนเดียว ตื่นขึ้นมา คุณยังลืมว่าฝันอะไรบ้าง นี่หลับหลับตื่นตื่นอยู่เก้าเดือน แถมได้ระบบประสาทสมองใหม่ยกชุด ยังไม่ถูกกระตุ้นด้วยประสบการณ์ทางหูตาใดๆทั้งสิ้น ก็แน่นอนครับว่าต้องลืมไม่เหลือ แต่สวรรค์กับนรกนั้น เกิดแล้วเต็มตัวรู้ความเดี๋ยวนั้น เหมือนเพิ่งตื่นจากฝันสั้นๆ จึงไม่ยากที่จะระลึกว่าฝันสั้นๆที่ผ่านมา คุณถูกสมมุติให้เป็นใคร เกี่ยวข้องกับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนสนิทมิตรสหายชื่อเสียงเรียงไรบ้าง